สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปตอนนี้เนี่ยผมจะลองทำภาพแนว background แนว Paper Cut นะครับ คุณผู้ชมก็ลองทำตามผมดูได้นะครับ ส่วนวิธีการนั้นจะเป็นยังไง ลองไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ผมจะทำ background ขึ้นมาก่อนด้วยเครื่องมือวาดสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะไปดูสีส้มที่ผมเตรียมไว้ด้านบนด้วย eyedropper tool นะครับ ตั้งชื่อให้แต่ละ Object ของเราหน่อยนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ทำการล็อกเอาไว้ ต่อไปเนี่ยก็จะสร้างวงกลมขึ้นมา1วงนะครับ ให้ อยู่ตรงกลางภาพอย่าลืมกดชิปค้างไว้ด้วยนะครับ ก็ใส่สี gradient ไปนะครับ จากนั้นก็ ไปเปลี่ยนเป็น gradient แบบ radial นะครับ หรือแบบวงกลม ตรงนี้นะครับ radial gradient ผมจะเปลี่ยนสีของ gradient นะครับ ให้ไปคลิก ที่วงกลมสีดำนะครับ แล้วไปคลิกที่สัญลักษณ์ eyedropper นะครับ ไปดูดสี แดงนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ปล่อย ให้เป็นสีขาวไปนะครับ ไปเปลี่ยนโหมด blending เป็น multiply นะครับ ต่อไปก็ ลองมาเลื่อนวงกลมสีขาวให้มันเข้าไปใกล้กับวงกลมสีแดง ตรงแถบ gradient มากขึ้นนะครับ วงกลมของเราจะดูเหมือนมีความลึกลงไปนะครับ ลองปรับตามใจชอบเลยนะครับ ไม่ต้องตามผมก็ได้ เสร็จแล้วผมจะขยายวงกลมให้มันเลย background ขึ้นมาประมาณนึงนะครับ ผมจะทำการเพิ่มวงกลมเข้าไปด้านในอีกวงหนึ่ง ไปที่ Object Path แล้วก็เลือก Offset Path นะครับ ผมจะใส่ค่าให้มันเป็นติดลบนะครับ วงกลมจะขยายเข้าไปด้านใน กดโอเคเลยครับ ผมจะทำ ขั้นตอนเดิมอีกนะครับ อีกสัก 2-3 วง แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์หรือถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือจะคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยก็ได้นะครับ ถ้าเห็นว่ามีคนมากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ผมก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคครับ ผมว่าเราได้วงกลมที่พอสมควรแล้ว ผมจะปิดวัตถุที่ไม่ต้องการออกไปก่อน ผมจะกรุ๊ปมันเอาไว้นะฮะ วงกลมทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนชื่อ layer ให้มันหน่อย ผมจะทำการ clipping mask นะฮะ ให้ทำการสร้างสี่เหลี่ยมมาไว้ด้านหน้าก่อนนะครับ ขนาดเท่า artboard จากนั้นเลือกที่สี่เหลี่ยมที่เพิ่งสร้างแล้วก็วงกลม gradient ของเรานะครับ ลองไปเช็คตรง layer ดูก็ได้นะครับว่าเราเลือกถูกหรือเปล่า อันนี้นะครับ สี่เหลี่ยมด้านหน้าสุดสีขาวๆ แล้วก็วงกลม gradient ของเรานะครับ เลือกแล้วก็ไปที่ Object Clipping Mask นะครับ แล้วก็ Make เลยครับ วัตถุส่วนเกินจะถูกซ่อนอยู่ในสี่เหลี่ยมด้านหน้าของเรานะครับ ผมจะตกแต่งเพิ่มนะครับ จะสร้างวงกลมขึ้นมา1วงตรงกึ่งกลางของภาพเลยนะครับ จัดไว้กึ่งกลาง จากนั้นก็ Copy ออกมาอีกวงหนึ่งนะครับ กด Alternate Shift แล้วก็คลิกซ้ายลากออกมา ผมจะดูดสีใช้ Eyedropper นะครับ ไปดูดสี gradient ของไอ้วงกลมชั้นๆเนี่ยนะครับ ดูดเข้าไป ผมจะทำการสลับสีนะครับ ไปที่แท็บ gradient แล้วก็กดตรงนี้ครับ reverse gradient ครับ มันจะเอาสีดำไว้ด้านในแทนนะครับ จากนั้นเลื่อนปรับตำแหน่ง gradient ตรงแท็บ gradient เนี่ยนะครับ นำวงกลมสีขาวไปไว้ตรงกลางเหมือนเดิม แล้วก็ย่อลงหน่อยนะครับผม มันจะดูเหมือนมีเงาอยู่ด้านล่าง วงกลมสีขาวนี้จะดูเหมือนลอยออกจาก background ออกมานิดนึงนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ background แนว Paper Cut ของเรา หลังจากนี้ผมก็จะตกแต่งเพิ่มเติม ผมจะเร่งความเร็วของคลิปนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถือว่าง่ายมากๆเลยเจ้า background อันนี้ ถ้าคุณผู้ชมถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย